เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะมีการพูดคุยถึงประเด็นหนึ่งนะคะซึ่งท่านรองนายกและก็รัฐมนตรีคลังเนี่ยมีการปรับเกณฑ์ลดหย่อนภาษี ซึ่งก็ถือว่าไปกระทุ้งความรู้สึกของมนุษย์เงินเดือนนะคะชนชั้นกลางที่เขามองว่าตัวเองก็เป็นเดอะแบกอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
พอสมควรเลยนะคะ เกณฑ์ใหม่เป็นอย่างไร แล้วก็คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะในช่วงของ Personal Finance ค่ะ เกณฑ์ใหม่สำหรับการลดหย่อนภาษีจะถูกปรับนะคะซึ่งเป็น1ใน3มาตรการนะคะที่มีการพูดคุยเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างภาษีของประเทศไทยนะคะซึ่งถ้าไปดูมาตรการเกี่ยวกับการลดหย่อนภาษีก็จะมีปรับหลายส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนของเงินลงทุนกับส่วนที่เราจะนำมาลดหย่อนได้หรือแม้แต่ตัววงเงินลงทุนเองนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือระยะเวลาในการลงทุนนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงทีละประเด็นกันค่ะโดยดร.เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจครั้งที่ 7/2568 ได้หารือ3มาตรการการออมภายใต้เสาหลักที่ 5 ก็คือการเพิ่มการออมภาคประชาชนของนโยบาย Quick Big Win นะคะเพื่อเตรียมความพร้อมให้คนไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วก็จะมีการเพิ่มแหล่งระดมเงินออมรวมถึงขีดความสามารถแล้วก็ความเป็นธรรมให้กับคนที่มีรายได้น้อยและทำให้เป็นการระดมเงินเข้าตลาดทุนมากขึ้นค่ะมาตรการแรกนะคะที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือการปรับมาตรการลดหย่อนภาษีนะคะคือเดิมทีถ้าคุณผู้ชมจำกันได้มาตรการลดหย่อนภาษีเนี่ยนะคะตัววงเงินในการลดหย่อนเนี่ยเขาจะมีหลากหลายรูปแบบค่ะไม่ว่าจะเป็น RMF นะคะหรือแม้แต่กลุ่มเกษียณรวมกันไม่เกิน 500,000 บาทแล้วก็จะมีประกันบำนาญด้วยและยังมีส่วนอื่นด้วยอย่างเช่นตัว SSF ในช่วงก่อนหน้านี้ที่หมดอายุไปแล้วในปีที่แล้วหรือว่าไทย ESG นะคะหรือแม้แต่ LTF ในสมัยก่อนซึ่งต้องยอมรับว่าในยุคก่อนเนี่ยถ้าไปดูวงเงินรวมๆกันเนี่ยก็จะเกิน 1 ล้านบาทนะคะแต่ว่าในปัจจุบันที่มีการปรับมาตรการมาแล้วว่าวงเงินเนี่ยจะไม่เกิน 800,000 บาททั้งหมดเลยเนี่ยนะคะซึ่งก็ถามว่าทำไมถึงมีการปรับแบบนี้ทางด้านของท่านรัฐมนตรีคลังแล้วก็ควบตำแหน่งรองนายกด้วยบอกว่าก็เวลาขอลดหย่อนเนี่ยเราก็จะมีระยะเวลาว่าคุณจะใช้สิทธิ์ลดหย่อนในแต่ละผลิตภัณฑ์ทางการเงินได้กี่ปีถูกไหมคะแล้วก็พอหมดอายุก็ต้องมาขอปีต่อปี3ปีต่อทีบ้างนะคะดังนั้นถ้าปรับรูปแบบเป็นแบบนี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปขอใหม่ปีต่อปีแต่อย่างใดแล้วก็จะมีการปรับอีกแบบหนึ่งนอกจากวงเงินทั้งหมดโดยรวม 800,000 บาทแล้วเนี่ยนะคะก็จะปรับเรื่องของสัดส่วนที่นำไปลดหย่อนภาษีได้ก็คือส่วนนี้แหละที่ถูกพูดถึงเยอะเลยนะคะผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า 1,500,000 บาทต่อปีหรือว่าราว 125,000 บาทต่อเดือนใครมีเงินเดือนไม่ถึง 125,000 บาทนะคะหรือว่ามีรายได้ไม่ถึงเนี่ยจะนำเงินไปลดหย่อนได้เพิ่มขึ้นพูดง่ายๆก็คือถ้าคุณเนี่ยนะคะซื้อผลิตภัณฑ์ทางการเงินเพื่อลดหย่อนภาษี 100,000 คุณจะนำ 130,000 บาทไปลดหย่อนได้ก็คือซื้อ 1 ได้ 1.3 สำหรับเกณฑ์ที่มีรายได้ไม่เกิน 1,500,000 บาทต่อปีแต่ถ้าคนที่เกินจะตรงกันข้ามค่ะก็คือเขาจะลดหย่อนได้น้อยลงนะคะจากเดิมซื้อ 100,000 เอาไปลด 100,000 ก็จะกลายเป็นซื้อ 100,000 นำไปลดหย่อนได้ 70,000 บาทก็คือ 0.7 เท่านะคะแปลว่าตอนนี้มีเกณฑ์ 1.5 ล้าน ที่เป็นตรงกลางตัดระหว่างคนที่นำตัวเงินที่ไปซื้อลดหย่อนมาลดหย่อนได้มากกว่าเงินที่ซื้อหรือน้อยกว่าเงินที่ซื้อนั่นเองนะคะแต่ว่าทุกคนจะได้เต็มที่สูงสุด 800,000 บาทเหมือนกันนะคะซึ่งดร.เอกบอกว่าเป็นการจัดระบบให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเองค่ะนอกจากนี้ก็จะมีมาตรการจูงใจนะคะให้คนเนี่ยเข้าสู่ตลาดทุนมากขึ้นด้วยการยกเว้นภาษีเงินได้หักณที่จ่ายคือปกติแล้วเนี่ยนะคะตัวเงินได้ที่หักณที่จ่ายที่เรียกว่า Final Tax เนี่ยจะมี2ส่วนก็คือเงินปันผลกับดอกเบี้ยนะคะเงินปันผลจะถูกหักณที่จ่าย 10% ดอกเบี้ยจะถูกหักณที่จ่าย 15% นะคะส่วนนี้จะได้รับการยกเว้นนะคะสำหรับวงเงิน 200,000 บาทแรกแต่มีเงื่อนไขคือจะต้องถือหน่วยลงทุนเกิน 5 ปีนั่นเองนะคะแล้วก็จริงๆมีอีกส่วนหนึ่งนะคะที่อาจจะไม่ค่อยมีใครพูดถึงที่อยู่ในมาตรการที่ออกมาก็คือสัดส่วนของการลงทุนเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นลงทุนในไหนในวงเงิน 800,000 บาทเนี่ยก็คือจะต้องถือครองจนถึงอายุ 55 ปีแล้วก็ถ้าคุณ 55 ปีไปแล้วก็จะต้องถือครองต่อเนื่องไปอีก 5 ปีนั่นแปลว่าเดิมทีนะคะ LTF ที่บอกถือครอง 7 ปี SSF ที่บอกถือครอง 10 ปี ไทย ESG ที่บอกถือครอง 5 ปีตรงนี้เนี่ยก็จะยุบรวมนะคะเป็นถือครองทั้งหมดคือ 55 ปีถึงจะถอนได้นะคะแต่เขาก็จะมีเงื่อนไขรายละเอียดนะคะว่าถ้ามีความจำเป็นเช่นเจ็บปวดประสบกับเหตุอุทกภัยหรือว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติก็จะถอนได้ไม่เกิน 25% ของพอร์ตเป็นต้นทั้งหมดนี้จะเป็นรวมอยู่ใน TISA นะคะก็คือเป็นบัญชีการออมเงินซึ่งเดี๋ยวเราคงต้องทำความเข้าใจอีกระดับหนึ่งนะคะเพราะเรื่องนี้กำลังจะเริ่มมีผลบังคับใช้ 1 มกราคมปีหน้าอันนี้เป็นคร่าวๆก่อนนี่คือมาตรการแรกค่ะมาตรการที่ 2 คือการจำหน่ายพันธบัตรที่ชื่อว่าออม plus นะคะซึ่งเดิมทีเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่าเวลาจะซื้อพันธบัตรรัฐบาลที่เป็นธนบัตรออมทรัพย์เนี่ยนะคะ เขาจะมีการระดมเงินจากผู้ลงทุนที่เป็นประชาชนทั่วไปปีละ 1 ครั้งล่าสุดดร.เอกนิติก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะให้ประชาชนเข้าถึงได้ทุกเดือนเลยค่ะนั่นแปลว่าใครอยากจะเข้าถึงพันธบัตรรัฐบาลที่มีความมั่นคงขั้นต่ำ 1,000 บาทซึ่งก็จะมีการปรับดอกเบี้ยตามราคาตลาดเนี่ยนะคะก็จะเป็นการจูงใจสำหรับการออมแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมีความ มั่นคงในดอกเบี้ยที่จะได้รับจากตัวพันธบัตรแล้วก็จะจำหน่ายทุกๆเดือนไม่ใช่ปีละครั้งเหมือนอดีตที่ผ่านมานั่นคือมาตรการที่ 2 ส่วนมาตรการที่ 3 ค่ะก็จะยกเว้นอากรให้กับคนที่ซื้อประกันวินาศภัยไม่ว่าจะเป็นประกันน้ำท่วมหรือว่าประกันท่องเที่ยวนะคะเพื่อให้ผู้ซื้อประกันรายย่อยหรือว่า Micro Insurance เนี่ยกล้าซื้อประกันมากขึ้นซึ่งการยกเว้นอากรอาจจะช่วยคนกล้าซื้อประกันเพราะว่าโลกทุกวันนี้มีความเสี่ยงมากขึ้นนะคะนั่นก็เลยเป็น3มาตรการที่มีการเตรียมเสนอครม.นะคะแล้วก็ออกมาตรการเพื่อบังคับใช้ในช่วงปี 2569 นั่นเองค่ะสุดท้ายนะคะดร.เอกนิติก็ทิ้งท้ายด้วยนะคะบอกว่าเรื่องการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แล้วก็คนละครึ่ง plus เฟส 2 ตอนนี้กำลังพิจารณารายละเอียดร่วมกับทีมเศรษฐกิจนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะชี้แจงอีกครั้งถ้าได้ข้อสรุปนะคะซึ่งดร.เอกนิติบอกว่าทั้ง2มาตรการก็ยังไม่ได้หารือกันในครม.เศรษฐกิจในครั้งนี้แต่ก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็จะต้องมีข้อสรุปภายในปีนี้เพื่อที่จะเริ่มบังคับใช้ปีหน้าเพราะว่าหลายคนก็มีคำถามต่างๆมากมายตามมานะคะโดยเฉพาะในรายละเอียดปลีกย่อยนะคะซึ่งเดี๋ยวรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเรานำมาชี้แจงแล้วก็อธิบายคุณผู้ชมฟังเพิ่มเติมค่ะ
ถือว่ามี product ทางการลงทุนที่มาช่วยให้เรานะคะได้ออมเงินมากยิ่งขึ้น แต่ก็ต้องดูรายละเอียดนะคะ ต้องฟังพี่เฟิร์นนะในการอธิบาย <laughs> detail นะคะ แล้วก็แต่ละขั้นแต่ละตอนนะคะว่าลดหย่อนอย่างไรนะคะจำนวนเงินในการลดหย่อนเป็นอย่างไร ซึ่งก็แตกต่างกันด้วยจากจำนวนรายได้ที่เราได้ด้วยนะพี่เฟิร์นนะคะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะคะ